และจะพาพี่ๆไปดูอีกหนึ่งรุ่นของ Suzuki นะคะ เป็น Burgman Street จี แอล หนึ่งสองห้า ซี ซี หลายๆคนอาจจะงงเนาะว่ามันต่างจากตัว อี เอ็กซ์ ยังไง เดี๋ยววันนี้จะบอกเลยว่าเป็นจุดๆเลยอะว่ามันต่างกันยังไง เริ่มที่จุดแรกก็คือชิวหน้า ถ้าเป็นของ อี เอ็กซ์ เขาจะเป็นชิวแบบสั้น แต่พอเป็น จี แอล ชิวเขาจะสูงขึ้นนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดแรงปะทะลมได้ดียิ่งขึ้นเนาะทำให้เราขับขี่สะดวกสบายมากขึ้น และถัดมาเนี่ยก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้าระหว่างขา ก็จะเป็นมีความสูงความชันมากขึ้นจากเดิม อี เอ็กซ์ จะเป็นแบบพื้นเรียบไปเลย อันนี้จะให้ความสปอร์ตความดูเท่เพิ่มขึ้นนะคะ คล้ายๆกับ Burgman สี่ร้อยแม้เดี๋ยวให้พี่เขา pan ไปกล้อง สี่ร้อย ปึ๊บ โอ้โห นี่มันแฝดพี่แฝดน้องที่พลัดพรากกันชัดๆเลยนะคะ ข้างๆคือ Burgman สี่ร้อย ฝั่งนี้คือ Burgman Street จี แอล คือ ซี ซี ต่างแต่รูปทรงคล้ายกันนะคะ ให้ความมินิมอลต่างกัน ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟ daylight เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ส่องสว่างชัดทุกมุมมอง ขับกลางคืน ขับกลางวัน มองเห็นทางทุกอย่าง ไฟท้ายบอกเลยว่าสวย คือดีไซน์ความเท่คมกริบของเขาไม่ไม่ซ้ำใครจริงๆเนาะ พอเป็น Suzuki เบาะที่นั่งนะคะ เป็นเบาะตอนเดียวขนาดใหญ่ ใครซ้อนสองซ้อนสามเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนนั่งโซฟาสบายแน่นอน จอแสดงผลเป็นจอแบบ แอล ซี ดี นะคะ แสดงผลครบทุกฟังก์ชัน บอกนาฬิกา บอกเวลา และก็บอกด้วยว่าให้เราไปเติมน้ำมันได้แล้วนะคะ